ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะครับวันนี้ก็เช้าวันที่ 16 นะครับผมวันที่ 16 พฤษภาคมนะฮะ ครับมีเลขด่วนนะครับผมเลขด่วนเลขลับวงในจาก คุณพี่นะครับผมคุณพี่จากกทมนะฮะครับผมสายด่วนตรงมาเลยนะครับผมเพราะว่าไม่ขอออกนามนะฮะก็คือเป็นเลขลับวงในนะครับผมครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าลับแบบไหนนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผม <coughs> ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม พูดไม่ได้หายใจครับก็เลยติดน้ำลายติดคอ
ฟ้าวหลาย
ฟ้าวลาย
ย้านพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> กลัวไม่ทันนะฮะ
เมื่อเลยค่ะ
คือ ได้ยินมานะครับได้ยินมาบอกว่าเข้ามา5งวดแล้ว
โอ้ได้นำเลยค่ะ
แต่ทาง แอดมินก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับผมก็ ขออนุญาตนะครับเจ้าของนะฮะที่เมตตาทางช่องนะครับผมให้แนวทางมานะครับแนวทางจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาถามเบิกทรัพย์ดูนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับเบิกทรัพย์ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีงามๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เบิกทรัพย์มาที่ได้ตัวเลขลับวงในมานะคะเป็นสาย FC คือเก่าค่ะเพิ่นโทรมาจากกรุงเทพนะคะ
ครับ
เพิ่นว่าถูกมาแล้ว5งวดติดค่ะท่านผู้ชมแห้งค่ะว่าหั้นนี่เพิ่นก็เลย ว่าอั่นเบิกทรัพย์อยากได้เลขลับวงในบ่ว่าซั่น ก็เลยว่าเลขลับวงใน ก็เลยเห็นว่าสิขอสัมภาษณ์เพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยว่าอั่น พี่อยากอายออกกล้องพี่บ่กล้าออกว่าซั้น เพิ่นก็เลยบ่ขอออกก็เลยได้ตัวเลขมาเพิ่นว่าเพื่อโชคเพื่อหมานเพราะว่าเพิ่นนี่ซื้อมาห้างวดติดล่ะค่ะ เพิ่นก็ไปได้มาจากไสบุบ่รู้พี่น้องเพิ่นว่าได้มาจากทางในพู้นล่ะว่าซั้น
เข้ามา5งวดแล้ว
ห้างวดแล้วค่ะ
อันนี้ทางช่องก็คือเป็นครั้งแรกของทางช่อง
ค่ะ งวดนี้เพิ่นอยากบอกค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าอั่นบ่ให้สัมภาษณ์ค่ะ
โอ้ ครับเสียดายเนาะไม่ได้สัมภาษณ์นะครับ
ให้แอดมินมาเว้าเอาว่าซั้นค่ะ
อืม
เพิ่นเห็นอั่นเราได้เว้าเอาเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้มีเลขสายเทพเนาะค่ะ
ครับ สายเทพสายนาคนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวสิลงให้โอปอนำเนาะค่ะเพราะว่า
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าอั่นเฮ็ดแบบเพิ่นก็ได้ว่าซั้นพี่เขามาห้างวดแล้วพี่ส่งให้เบิกทรัพย์เด้อเพิ่นว่า ก็มาลุ้นเบิ่งว่างวดวันที่16พฤษภาคม2565เลขลับวงในของ สายกรุงเทพเนาะค่ะสิเข้าบ่นะคะเพิ่นก็ส่งแต่ตัวเลขมาค่ะแต่ว่า ก็สิได้เว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะค่ะเพิ่นก็ตั้งใจอยากเอามาให้เป็นแนวทางเนาะค่ะย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกตัวเลขมีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดค่ะ
เดี๋ยวขอถามเบิกทรัพย์นะครับผมว่า
ค่ะ
เลขลับวงในนี่เข้ามาห้างวด ห้างวดติดหรือว่าเว้นครับผม
ห้างวด ติดค่ะ
ติดเลยนะฮะ
ห้างวดติดเป็นคล้ายๆว่าเลขลับเพิ่นว่าเลขลับเนาะเพิ่นเอิ้นเลขลับ
ครับ เลขลับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่ามันเข้าดู๋เพิ่นก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเป็นแนวทางไปดึงลอตเตอรี่ไว้จั่งซี้น่ะค่ะ
อืม ครับ โอ้
ก็การที่เราจะซื้อลอตเตอรี่เราก็พิจารณาเบิ่งก่อนค่ะการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ
ครับ
แล้วแต่บุญวาสนาของเราตัวเลขเพิ่นก็ส่งมานี่ให้กลับพร้อมนะคะแล้วก็เป็นแนวทางในการดึงฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะเพื่อโชคเพื่อหมานเพราะว่ามันก็มีหลายรางวัลเนาะบางทีเพิ่นก็ไปถูกรางวัลใหญ่ค่ะ
อืม ครับ
บางทีเพิ่นก็ถูกเลขท้ายสองตัว
โอ้ครับผม
บางทีเพิ่นก็ถูกเลขหมุนสามครั้งสี่ครั้งจั่งซี้นะเลขหน้าเลขท้ายบ่เพิ่นเอิ้นค่ะ
ครับมาจากกรุงเทพใช่ไหมครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
โอ้
คือนี่เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งเด้อค่ะเด้อบ่สนับสนุนในการเล่นการพนันค่ะทุกแนวทางมีความเสี่ยงก็ซื้อไว้พอหอมปากหอมคอมื้อนี้เป็นมื้อหมานค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เลขออกเนาะค่ะเนาะ
ครับผมเช้าครับ
รัฐบาลไทยจะออกเลขช่วงบ่ายลงไปเนาะค่ะ
อืม ครับเสียดายเนาะ
ช่วงนี้เป็นมื้อนี้เป็นช่วงเช้าค่ะแอดก็สิขอลงด่วนๆนะคะ
ครับ
เพราะว่าสายด่วนโทรมา
เสีย ครับเสียดายเสียดายผู้ใหญ่ใจดีไม่ให้สัมภาษณ์นะครับเนาะ ครับโอ้ย
บ่ <laughs> เพิ่นย้านเพิ่นก็ย้านคือว่าหั้นล่ะคือจั่งเราไปสัมภาษณ์อั่นเนาะเราก็บ่ออกชื่อเพิ่นเนาะก็คือว่าตัวเพิ่นก็บ่กล้าออก
ครับ ครับ
ลูกเต้าก็ว่าจั่งซี้นะ
โอ
จ้าเพิ่นก็ย้านหลายอย่างก็เทิงย้าน
้ เขาก็เคารพ
เดือดร้อนเพราะมันเป็นเลขวงในค่ะเพิ่นว่าเลขหลุดเดะนี่
ครับขอ ครับผมขอเคารพในสิทธิ์ส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับเนาะ
ค่ะ <laughs> แต่ว่าแอดมินก็อยากเอามาฝากต้อนเบิ่งว่างวดนี้ห่ามันเข้าเนาะงวดหน้าเราสิได้ตามต่อ
ครับ อืม
ค่ะเพราะว่าเป็นเลขหลุดเลขวงในว่าซั้น
บอกชื่อได้ไหมครับผมบางทีเราจะตามถูกอะนะ
อัน
ต่อสัญลักษณ์ก็ได้ตัว
เอาเพิ่นว่าเอาสายกรุงเทพก็แล้วกันค่ะ
สายกรุงเทพนะครับเนาะ
สายโทรกรุงเทพ
สายกทมอย่างงี้ก็ได้
สายกทมนะคะ
สายกทมดีกว่านะครับ
สายกทมเนาะค่ะเนาะ
ครับ
รับวงในกทมค่ะมันสิบ่ได้หลงเนาะ
จะได้มีโชคมีลาภจะได้ไปทำบุญนะครับเนาะ
ค่ะ
สายกทมดีกว่าครับ
เลขเพิ่นสิมี เตรียมสมุดปากกาเด้อค่ะ
ครับ
จะมี32ค่ะ2ตัวนะคะ
ครับผม
02 65 75 60 92 62ค่ะ นี่คือเลขท้าย2ตัวค่ะ แล้วก็จะมีเลข3ตัวบนค่ะ634ค่ะ607นะคะ นี่คือสายกทม.ส่งมาด่วนค่ะ
ครับเป็นเลขลับวงในนะครับ
รับวงในเพิ่นสิได้มือเลขออกแล้วค่ะ
ถึงว่าเพิ่งได้ใช่ไหมครับเพิ่งโทรมานะ
เพิ่งได้ค่ะ จังว่าสิฟ้าวลงแต่เช้าให้พี่น้องได้ดึงลอตเตอรี่กัน
ครับ
เดี๋ยวสิดึงบ่ทันมันสิเบิดก่อนเนาะค่ะ
ครับขอทวนตัวเลขนะครับผมมี32นะฮะมี02มี65มี75มี60มี92 62ส่วนเลข3ตัวก็634กับ607นะครับผมเป็นเลขลับวงใน นะครับ เข้ามาแล้ว5งวดนะฮะ5งวดติดนะครับผมไม่ใช่ 5 งวดเว้นนะครับ5งวดติดนะครับ
5 งวดติด
อาจจะถูก เลขท้าย2ตัวเลขหน้าอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แต่เป็นเลขลับวงในนะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณพี่นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมที่ไม่ให้เมตตาทางช่องนะครับถึงเราจะไม่ได้สัมภาษณ์ไม่เห็นหน้าก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้มีตัวเลขมาฝากพ่อแม่ พี่น้อง FC ทุกท่านก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม ครับ เราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็นะครับเนาะ ครับให้เคารพสิทธิบุคคลของท่านนะครับก็ถือว่าขอบพระคุณมากๆนะครับคุณพี่เลขลับวงในกทมนะฮะ อายุมากหรือยังครับเรียกคุณพี่เนี่ยขอโทษขออภัยนะครับผม
เพิ่นอายุประมาณ49ย่าง50
โอ้เป็นพี่ผมได้อยู่ก็ขออนุญาตเรียกนะครับเนาะครับผม
ค่ะ
เรียกคุณน้าคุณพี่ได้นะครับ
ค่ะเพิ่นก็อายุบ่ทันนั่นหลายปานใดเนาะค่ะเพิ่นก็โอเคค่ะ
มาจากกทม ครับสั่งตรงมาจากกทมเลยนะฮะ
ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะชัดบ่ค่ะโอปอ
ก็ชัดนะครับผมชัดนะฮะ
ค่ะ
แดงจึงคืง
คือ ลงด่วนค่ะมื้อนี้เลขสิออกค่ะ
ครับอันนี้ด่วนนะฮะ เดี๋ยวจะลงไม่ทันนะครับผม
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องท่านไหนมีแนวทางดีๆก็สามารถโทรมาหาทางแอดมินได้นะครับแอดมินก็จะ
ค่ะ
เป็นสื่อกลางเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ชมได้ฟังนะครับไม่เห็นหน้าตาก็ไม่เป็นไรครับบอกแนวทางมาก็ได้ครับผมเดี๋ยวจะ
ค่ะ
พูดเองนะครับเนาะครับ
ค่ะ
นี่นะครับผม
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณเบิกทรัพย์ด้วยนะครับผมท
ค่ะ
ี่ ยกป้ายให้นะครับผมบอกแนวทางเขียนให้นะครับขอขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางกรุงเทพเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกๆท่านค่ะ
ครับผม
เบิกทรัพย์นาคีกับโอปอก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีหมานเด้อค่ะเด้อมื้อนี้อยากให้ได้รางวัลใหญ่ๆกัน ถูกลอตเตอรี่ทุกๆท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้กราบสวัสดีงามๆค่ะ
ครับ